ไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ครับวัวนมหมดประโยชน์ก็จะส่งโรงเชือด ไปแล้วครับดูครับ ครับรถ มาเอาไปแล้วครับนี่ครับนี่แหละวิถีงัวนม หมดประโยชน์เขาก็จะขายครับดู ไล่ต้นครับ วันนี้หัวหน้าได้เงินเยอะอีกแล้วครับขาย วัวครับ ที่ขายนี่ก็เพราะว่า น้ำนมไม่ดี มีสองเลยน้ำนมไม่ดีแล้วก็ ผสมไม่ติดครับ เป็นงัวสาวห้าตัวงัว งัวแม่อีก ห้าตัวครับ ครับไปแล้วครับหัวหน้าขายไปแล้วหัวหน้าได้ตังค์ครับวันนี้ เราก็ไปไล่งัวต่อครับตอนนี้ ไล่งัวอาบน้ำต่อครับถึงเวลาเราแล้วครับ นี่ก็ งัวป่วยครับ รีดนมเวลาเดียว ตอนตีสองครับ บ่ายไม่รีดครับ นี่เราก็จะไล่กลับคอกครับ ก็จะเอาไปเอาคอกสามอาบน้ำต่อครับ ดูครับแต่ละตัวนี่ครับ คนทุกข์ทรมานเจ็บขาก็เจ็บดู น่าสงสารมากครับแต่ละตัว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ดูออเดอร์ครับทุกคน ผู้ใดดื่มนมมากๆก็ เป็นสายเลือดโตนมากครับพื้นดูครับพื้นนี่ก็เป็นแต่อึบัวครับ เดินก็จะลื่นล้มครับ นู่นครับไปแล้วบ๊ายบาย โชคดีนะ น้องบัวสวัสดีครับ บัวท้องครับรอคลอดอีกสองเดือน นี่ครับบัวท้องฝั่งนู้นก็อีกสี่เดือนครับ จะแยกกันไว้ครับสวัสดีครับ